สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับป้อมพระเครื่องพระเหมาราคาถูกนะครับ วันนี้ก็นำพระมาให้พี่ได้ชมได้เช่าหากันเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้ ก็มีหลากหลายนะครับ คัดสวยๆมาให้พี่ได้ชมเหมือนเดิมนะครับนะ นี่ อันนี้เป็นช่องทางการติดต่อนะครับ ด้านบนนะครับจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ นะครับเพื่อ พี่ท่านใดอยากชมรูปเพิ่มเติมนะครับ สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะครับนะ ส่วนพี่ท่านใดไม่ได้เล่นไลน์นะครับ รบกวนโทรเข้ามาสอบถามที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก สาม เก้า เก้า แปด นะครับนะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ด้วยนะครับ แอดไลน์เป็นเบอร์โทรนะพี่นะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่พลาดตอน คลิปใหม่ๆนะครับ ตอนลงคลิปไปมันจะได้แจ้งเตือนพี่ๆ เอฟ ซี นะครับนะ นะครับ ส่วนช่องทางการชำระเงินเราก็มีบริการเก็บเงินปลายทางและแบบโอนนะครับ แล้วแต่พี่ท่านใดสะดวกแบบไหนนะ นะครับ นี่ วันนี้ก็มีพระสวยๆมาให้ชมกันเหมือนเดิมนะพี่นะ นี่เดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มรายการที่หนึ่งเลยนะพี่นะ นี่เราก็มาชมรายการที่หนึ่งเลยนะครับ เป็นพระ หูยานนะครับ เป็นพระเนื้อชินนะครับ เขาเรียกว่าพระหูยานนะพี่นะ นี่เป็น <coughs> นี่เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับ เป็นรายการที่หนึ่งนะพี่นะ ต่อไปนะครับ รายการที่สองนะพี่นะ เป็นเหรียญหล่อนะครับ เป็นเหรียญหล่อจอบหลวงพ่อไปนะครับ วัดกำแพงนะพี่นะ สองสี่หกเจ็ดนะครับ นี่ เป็นเนื้อทองเหลืองเก่าๆแบบนี้นะนี่ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับ รายการที่สองนะพี่นะ ต่อไปนะครับ รายการที่สามนะครับ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อแดงนะพี่นะ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ วัดเขาบันไดอิฐนะพี่นะ นี่ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับ รายการที่สามนะพี่นะ ต่อไปนะครับ รายการที่สี่นะพี่นะ นี่เป็นคล้ายๆพระเนื้อผงนะ เป็นเนื้อผงนะ เป็นพระเนื้อผงคุกลักนะครับ นี่เป็น ฤาษีนะครับ เป็นพ่อแก่หรือฤาษีแบบนี้นะพี่นะ ด้านหลังเป็นหลังยัน <coughs> หลังยันแบบนี้นะครับ นี่เป็นเนื้อเก่าๆนะ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับ รายการที่สี่นะพี่นะ ต่อไปนะครับ รายการที่ห้านะครับ เป็นพระ หลวงปู่สุขนะครับ เป็นพระหลวงปู่สุขพิมพ์รัศมีนะพี่นะ นี่ นี่ดูเนื้อเก่าๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มีตะกั่วแบบนี้นะ นี่ เป็นตะกั่วเก่านะครับ ฝังแบบนี้เลย นี่รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับ รายการที่ห้านะพี่นะ ต่อไปรายการที่หกนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ พิมพ์ฐานแซมนะพี่นะ เนื้อมันๆจัดๆแบบนี้นะครับ เนื้อมันๆจัดๆแบบนี้นะ ลงรักปิดทองนะครับ ลงรักปิดทองแบบนี้นะ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับ รายการที่หกนะพี่นะ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะครับ เป็นพระปิดตาวัดอนงนะครับ เป็นพระปิดตาวัดอนง เนื้อเมฆสิทธิ์นะพี่นะ จะออกเขียวๆแบบนี้นะครับนี่ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับ รายการที่เจ็ดนะพี่นะ ต่อไปนะครับ รายการที่แปดนะครับ เป็น พระปิดตานะครับ นั่งนี่นั่ง นี่ครับ นั่งบนคล้ายๆฐานบัวนะครับ นี่เป็นนั่งนั่งแบบนี้นะ นั่งขัดสมาธิแบบนี้นะครับ นี่ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะ เป็นเนื้อเมฆพัดนะครับ เป็นพระเนื้อเมฆพัดนะพี่นะ เป็นพระปิดตานะครับ นี่หลวงพ่อทับวัดทองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นี่ <coughs> รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับ รายการที่แปดนะพี่นะ ต่อไปนะครับ รายการที่เก้านะ เป็นพระจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นพระจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่นะ เป็นเนื้อโลหะเกลานะครับ นี่ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับ รายการที่เก้านะพี่นะ ต่อไปนะครับ รายการที่สิบนะครับ เป็นพระปิดตาหลวงปู่นาคนะครับ เป็นพระปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะครับ นี่องค์นี้ <coughs> ลงรักปิดทองลงชาติอะไรประมาณนี้นะพี่นะ นี่ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับ รายการที่สิบนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะครับ <coughs> เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นพระรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเดิมนะนี่ ดูเนื้อเก่าๆแบบนี้นะครับ นี่ นี่มีรอยจานครับ เป็นรอยจานมือด้วยนะ มีรอยจานมือนะครับ นี่ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับ รายการที่สิบเอ็ดนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สิบสองนะครับ เป็นพระกิ่งเก่านะครับ เป็นพระกิ่งเก่า เป็นเนื้อเมฆพัดนะครับ เป็นพระกิ่งเก่า เนื้อเมฆพัดนะพี่นะ นี่ มีรอยจานตรงก้นนะครับ เป็นรอยจานมือตรงก้นนะ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับ รายการที่ สิบสองนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สิบสามนะครับ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อกลั่นสีทองนะครับสองสี่หกเก้านะพี่นะ นี่ สวยๆแบบนี้นะครับรายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สิบสามนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะครับ เป็นพระหลวงปู่สุขตัดชิดนะครับเป็นพระหลวงปู่สุขตัดชิดนะครับนี่ เป็นเนื้อออกคล้ายๆเปียกทองเก่านะเป็นเนื้อออกเปียกทองเก่าแบบนี้นะ นี่ นี่นะครับนี่ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สิบสี่นะพี่นะ <coughs> ต่อไปรายการที่สิบห้านะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ลงรักปิดทองนะครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ ลงรักปิดทองเก่าๆนะครับนี่ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สิบห้านะพี่นะ ต่อไปรายการที่สิบหกนะครับเป็น งบน้ำอ้อยนะครับเป็นพระงบน้ำอ้อยหลวงพ่อเนียมนะครับนี่เป็นงบน้ำอ้อยหลวงพ่อเนียมนะนี่ เป็นเนื้อชินตะกั่วเก่าๆแบบนี้นะครับนี่ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สิบหกนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะครับเป็นพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ นี่โอ้โหเป็นพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน ปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับนี่ดูเนื้อเก่าๆแบบนี้นะพี่นะ นี่ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับ รายการที่สิบเจ็ดนะพี่นะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะครับเป็นพระเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับนี่ เป็นพระเหรียญหลวงปู่ไข่นะนี่สีทองสวยๆแบบนี้นะครับนี่ เป็นเหรียญสีทองสวยๆแบบนี้นะ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับ <coughs> รายการที่สิบแปดนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะครับ เป็นนี่เป็นเหรียญที่ระลึกเก่านะครับเป็นเหรียญที่ระลึกนี่ ที่ระลึก ในงาน อะไรนะเดี๋ยวนะครับทำบุญนะครับทำบุญครบรอบ เจ็ดสิบปีนะครับเป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่นะพี่นะ ด้านหลังนะครับนี่ด้านหลังเป็นหลังแบบแบบนี้นะ ด้านหลังเป็นหลังแบบนะครับนี่เป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่นะพี่นะ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับ รายการที่สิบเก้านะพี่นะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับนี่เป็นพระสมเด็จเนื้อเก่าๆมันๆนะครับนี่ เนื้อเก่าและมันดีนะพี่นะ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบนะพี่นะ ต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบ สิบเอ็ดนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับพิมพ์ <coughs> เกศบัวตูมนะครับเป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะนี่ นี่นะครับดูเนื้อเก่านะครับเนื้อเก่าๆแบบนี้มันๆแบบนี้นะพี่นะ นี่รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะพี่นะ นี่ ต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับเป็นพระเหรียญหลวงปู่สุขนะ เป็นพระเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับสองสี่หกหกนะพี่นะ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบสองนะ นี่ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบสามนะครับเป็นพระเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะ เป็นพระเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับนี่สองสี่หกเจ็ดนะครับเป็นนี่ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำแล้วนะพี่นะนี่ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับ <coughs> รายการที่ยี่สิบสามนะพี่นะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะครับเป็นพระเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะครับ นี่เป็นพระเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะ นี่สองสี่แปดหนึ่งนะครับ สองสี่แปดหนึ่งนะนี่ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบสี่นะพี่นะนี่ <coughs> ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะครับนี่ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับเป็นพระเหรียญหลวงปู่ไข่นะนี่ องค์นี้เลี่ยมพลาสติกนะครับองค์นี้เลี่ยมพลาสติก นี่ เนื้อเก่าเนื้อเก่าๆแบบนี้นะครับ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบห้านะพี่นะ ส่วนพี่ท่านใดนะครับชอบสนใจรายการไหนนะครับหรืออยากชมรูปเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ขึ้นไว้แบบนี้นะครับด้านบนนะครับจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ นะครับเผื่ออยากชมรูปเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะครับนะ ส่วนพี่ท่านใดนะครับไม่ได้เล่น ไลน์ นะครับรบกวนโทรมาสอบถามที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก สาม เก้า เก้า แปด นะครับเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะครับนะ นะครับนี่ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับ นะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับนะ ส่วนช่องทางการชำระเงินเราก็มีบริการเก็บเงินปลายทางและแบบโอนนะครับนะ นี่ นะครับ มาเราก็ต่อไปนะครับเราก็มาชมรายการที่ยี่สิบหกนะครับนี่รายการที่ยี่สิบหกนะเป็นเหรียญทรงพระพุทธนะครับนี่เป็นเหรียญทรงพระพุทธแบบนี้นะครับไม่ทราบที่นะนี่ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับนี่เก่า เป็นพระ สวยๆแบบนี้นะรายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบหกนะพี่นะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินขวัญถุงนะครับ เหรียญหลวงพ่อเงินขวัญถุงนี่ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่ ยี่สิบเจ็ดนะพี่นะรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะพี่นะเป็น เหรียญแปดรอบนะครับเป็นพระเหรียญแปดรอบหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่นะพี่นะนี่ เหรียญสวยๆแบบนี้นะครับเหรียญสวยๆผิวออกผิวไฟ ส้มๆนะครับนี่ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบแปดนะพี่นะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะครับเป็นพระเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะพี่นะ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับนี่ สองสี่หกเก้านะครับพิมพ์ตะขอเบ็ดนะ เป็นพิมพ์ตะขอเบ็ดนะครับนี่ รายการนี้นะครับห้าร้อยบาทนะครับรายการที่ ยี่สิบเก้านะพี่นะ ต่อไปรายการที่สามสิบนะครับ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเก้านะพี่นะ เป็นพระเหรียญหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเก้านะครับรุ่นสร้างบารมี นะครับนี่ สวยๆแบบนี้นะครับมีรอยจานมือนะครับด้านหน้าเป็นรอยจานมือนะนี่ นี่นะครับเหรียญมีรอยจานมือนะครับ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สามสิบนะพี่นะ นี่ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับ เป็นพระอุปชารอดนะครับเป็นเหรียญอุปชารอดนะครับนี่ด้านหลังเป็นหลังยันแบบนี้นะครับ นี่สวยๆเลยนะเหรียญนี้สวยๆคมๆเลยนะพี่นะดูนะครับนี่ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สามสิบเอ็ดนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะพี่นะ เป็นพระสมเด็จนะครับลงรักนะนี่ พระสมเด็จมันมันเนื้อจัดๆนะครับ องค์นี้ลงรักนะครับช้ำๆหน่อยนะ นี่ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สามสิบสองนะพี่นะ ต่อไปรายการที่สามสิบสามนะครับ รายการที่สามสิบสามนะเป็นพระ หลวงปู่เผือกนะครับเป็นพระเนื้อผงหลวงปู่เผือกพิมพ์ขุสะนะครับเป็นพิมพ์ขุสะใหญ่นะนี่ ดูเนื้อนะครับเนื้อแห้งๆมันๆแบบนี้นะครับ รายการนี้นะครับห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สามสิบสามนะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะครับ รายการที่สามสิบสี่นะเป็นพระปิดตานะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตนะครับพิมพ์กระหนกข้างนะพี่นะ เป็นพิมพ์กระหนกข้างนะครับไม่มีตะกรุดนะพี่นะ นี่ นี่นะครับหลวงปิดตาหลวงปู่โตนะพิมพ์กระหนกข้างนะครับนี่ นี่รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สามสิบสี่นะพี่นะ นี่ ต่อไปรายการที่สามสิบห้านะครับ นี่เป็น ปิดตาหลวงปู่โตนะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตจัมโบ้สองนะพี่นะ เป็นจัมโบ้สองนะครับนี่ <coughs> นี่นะครับ รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สามสิบห้านะปิดตาหลวงปู่โตจัมโบ้สองนะพี่นะ นี่ ต่อไปนะครับเป็นรายการสุดท้ายนะครับเป็นรายการสุดท้ายนะเป็น พระนะครับเป็นพระกุเป็นพระเนื้อผงกุวัดพับนะพี่นะเป็นพระเนื้อผงกุวัดพับนะครับนี่ ดูนะครับมี เนื้อหามันๆนะครับมีเม็ดแร่มวลสารอะไรชัดเจนนะพี่นะ ดูนะครับเนื้อจัดๆแบบนี้นะพี่นะ นี่รายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สามสิบหกนะพี่นะ นี่ นะครับนี่ นี่ นะครับวันนี้ก็ได้นำพระคัดพระมาให้พี่ชมทั้งหมดสามสิบหกรายการนะ ส่วนพี่ๆท่านใดชอบสนใจรายการไหนนะครับก็อย่าลืมติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ขึ้นไว้ต้นคลิปนะครับนะ นะครับส่วนวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่รับ ชม รับชมคลิปจนจบนะครับนะส่วนวันนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ